สวัสดีค่ะนัตตี้ พลอยชมพูนะคะ เจอกันในคลิปนี้จะมาขอ REVIEW แป้งดินน้ำมัน ver แปดแปด นะคะ ก็เลยไม่ได้แต่งหน้ามาเป็นหน้าสดนะคะ เพราะว่าจะได้มา test ลงที่ผิวหน้าเลยว่า ถ้าทาลงไปนี้มันจะดูกระจ่างใสขึ้นดูเรียบเนียนมากขึ้นขนาดไหนนะคะ เรามาดูหน้าตาของแป้งดินน้ำมันนะคะ นี่เลยแป้ง ver แปดแปด นะคะ อันนี้ก็คือเป็นรูปร่างหน้าตาของตลับนะคะ จะเป็นสีดำแล้วก็สกรีนสีส้ม ส่วนกล่องนี่จะเป็นแบบนี้นะคะ สีส้มแบบนี้เลย นี่แป้งตัวนี้นะคะทำไมถึงเรียกว่าแป้งดินน้ำมันที่หลายคนเรียกกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในมันเลยดีกว่านะคะ เปิดเข้ามาเขาจะมีสองชั้นนะคะ ชั้นแรกเป็นเป็นแป้งนะคะ ส่วนชั้นที่สองก็จะเป็นที่เก็บพับแบบนี้นะคะ มาดูว่าทำไมถึงเรียกว่าแป้งดินน้ำมันนะคะ เพราะว่ามันจะมีความยืดหยุ่นนะคะ มีเรียกว่าเป็นอนุภาคอิลาสติกนะคะ ยืดหยุ่นสามมิตินั่นเอง ดูมองดูอย่างนี้ก็เหมือนกับแป้งพับธรรมดาทั่วไปนะคะ แต่ว่าถ้าเราใช้นิ้วของเราเนี่ยกดลงไป นี่ มันจะ เป็นรอยนิ้วแบบนี้เลย เนี่ย มันจะเป็นรอยนิ้วแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เนื้อแป้งที่มีลักษณะแบบนี้เนี่ย มันจะสามารถที่จะปกปิดได้ค่อนข้างเรียบเนียนกว่าแป้งพับธรรมดาทั่วไปนะคะ นี่เลย ก็เวลาที่เราจับดูแป้งนี่มันอาจจะดูแบบว่าดูชุ่มๆหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเราทาลงไปเนี่ย มันจะ เปลี่ยนเป็นเนื้อแป้งจะไม่เหลือความชุ่มชื้นนะคะ จะเป็นแบบแห้งสนิทไปเลย เดี๋ยวตี้จะลองทาที่มือดู นัตตี้มีจุดด่างดำตรงนี้นิดนึงนะคะ เห็นปะเดี๋ยวตี้ทาลงไป ปึ๊ด หายไปเลยจุดด่างดำ ถือว่าปกปิดได้ค่อนข้างที่จะดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ พอทาลงไปเนี่ยจะไม่เหลือความชุ่มชื้นนะคะ ที่บอกไป จะแห้งเนียนแห้งแบบเหมือนทาแป้งไปเลยนะคะ นี่ก็คือคุณสมบัติพิเศษ ที่สำคัญตัวนี้ที่เด่นๆเนี่ย มันจะเด่นในเรื่องของความความกันน้ำด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เหงื่อค่อนข้างเยอะ หรือว่าใครที่จะใช้ตัวนี้ไปเล่นน้ำ เล่นสงกรานต์อะไรอย่างนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะ แล้วก็เขาจะสามารถควบคุมความมันได้ด้วยนะคะ คนหน้ามันก็ใช้ได้ นัตตี้ก็หน้ามันนะคะ แต่ว่านัตตี้เคยทดลองใช้แล้ววันนั้นคือตบแป้งตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ไม่ได้ทารองพื้นตัวอื่น แล้วก็ไม่ได้ทาแป้งฝุ่นทับนะคะ ก็สามารถอยู่ได้ แต่ว่าก็จะมีมันช่วงบริเวณจมูกนิดหน่อยก็แค่ใช้กระดาษซับมันซับซับซับนิดนึงเนี่ยหน้าก็เนียนเหมือนเดิมแล้วนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวนัตตี้จะลอง test ลงที่ใบหน้าเลยละกันว่าถ้ามันทาลงไปเนี่ยมันจะเรียบเนียนแล้วก็จะมีความแตกต่างมากแค่ไหนนะคะ จะขอทาแค่ครึ่งหน้าก่อนละกัน ขอเป็นครึ่งไหนดี เอาเป็นครึ่งนี้ละกัน เพราะว่าข้างนี้มีจุดด่างดำ มีจุดด่างดำนะคะ ข้างนี้ไม่มี ทาเลยดีกว่านะคะ ก็วิธีการทาเราก็จะใช้พับนี่แหละ แตะลงไป ส่วนวิธีการแตะนะคะ เราก็จะแตะกดกดกดลงไปแบบนี้ ให้มันติดมาที่พับนะคะ แล้วก็ทาลงไปได้เลย ก็จะกดแบบนี้นะคะ แต่ว่าแป้งตัวนี้เนี่ยมันจะมีแค่สีเดียว เพราะฉะนั้นมันจะเหมาะสำหรับคนที่มีผิว ที่ขาว แล้วก็สำหรับคนที่ผิวสองสีนะคะ ผิวขาวกับผิวสองสี ถ้าคนที่มีผิวที่ค่อนข้างคล้ำเนี่ย หน้ามันจะดูลอยเกินเกินไปนะคะ เนี่ย มันจะดูเนียนขึ้นนี่เป็นจุดด่างดำนะคะ เดี๋ยวลองทาดู ก็ปกปิดได้อยู่ในระดับหนึ่งนะคะ ปกปิดแต่ว่าก็ยังไม่ไม่ดูหนาจนเกินไปดูบางเบาอยู่ เพราะทาลงไปเนี่ยเหมือนอารมณ์เหมือนทาแป้งพับทั่วไป แต่ว่ารู้สึกว่ามันเนียนกว่า นี่เดี๋ยวทาให้ดูแค่ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเทสกับน้ำกับน้ำดูว่ามันจะสามารถกันน้ำได้ค่อนข้างดีหรือเปล่า อันนี้นัตตี้ลองทาแบบ หนาๆให้ดูนะคะ จะได้เห็นถึงความแตกต่าง นี่เลย คือถ้าใครที่จะใช้ตัวนี้ก็สามารถใช้ตัวนี้ตัวเดียวได้นะคะ ทากันแดดแล้วก็ลงตัวนี้ไม่ต้องลงแบบรองพื้นหรือว่าแป้งฝุ่นแป้งพับอะไรอย่างนี้ได้เลย เห็นหรือเปล่า มันจะดูกระจ่างใสขึ้น มันจะดูขาวขึ้นนะคะ แล้วก็เนียนขึ้นกว่าข้างที่ยังไม่ได้ทานะคะ นี่แต่ว่าทาตอนแรกนี่มันอาจจะดูแบบว่าขาวเกินไปหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยมันเซ็ตนะคะ เซ็ตตัวแล้วก็จะดูกลืนไปกับผิวนะคะ เดี๋ยวตี้ ขอทาอีกข้างหนึ่งแล้วกันเนาะ ตอนนี้นัตตี้ทาทั่วทั้งหน้ารวมไปถึงลำคอแล้วนะคะ ก็จะดูขาวขึ้นมาค่อนข้างมากเลยนะคะ กับแป้งดินน้ำมันตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองเทสดูว่ามันจะสามารถกันน้ำได้ดีจริงๆหรือเปล่า กันน้ำได้มากน้อยแค่ไหนนัตตี้จะขอใช้เป็นสเปรย์ น้ำแร่และการฉีดลงไป แต่ว่าจะฉีดเยอะๆหน่อยนะคะ มันกำลังจะหมดแล้วอะ ปึ๊บ นี่นะคะ ฉีดลงไปอีก ตอนนี้ฉีดลงไปเยอะมาก เดี๋ยวซูมให้ดู นี่นะคะ เดี๋ยวจะลองเอามือปาดดู ไม่หลุดนะ ก็ถือว่ากันน้ำได้โอเคอยู่ ใครที่มองหาแป้งนะคะสำหรับไปเล่นสงกรานต์ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เพราะว่านัตตี้เทสดูละ ปะ เดี๋ยวลองใช้สับ ทิชชู่เช็ด โอเคนะ ถือว่ากันน้ำได้ในระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเด่นเกี่ยวกับเรื่องของการกันน้ำค่อนข้างดีนะคะ กับแป้งดินน้ำมัน ver แปดแปด นะ ถือว่าผ่านนะคะ โอเค ใครที่อยากได้ก็ ไปเลือกซื้อกันได้นะคะ เดี๋ยวตี้จะขึ้นเป็นข้อมูลการซื้อให้ด้านล่างละกันทั้ง ไอ จี นะคะแฟนเพจนะข้างล่างนะก็ไปสอบถามได้นะคะนัตตี้ไม่ได้ขายสินค้านะคะ ไม่ต้องมาขอไม่ต้องมาถามซื้อกับนัตตี้นะคะ ไปถามซื้อกับที่ แบรนด์ได้เลยนะคะ เดี๋ยว ต่อไปอย่าเพิ่งไปไหนละกันนะคะ เดี๋ยวตี้จะมาแต่งหน้าให้ดูละกันนะคะ กับสไตล์แบบว่าเกาหลีเล็กน้อยนะคะ เป็นเป็นเป็นการลุคแต่งหน้าที่หลายคน request ก็มามากๆเลยนะคะ กับลุคแบบสไตล์สไตล์เกาหลีเบาๆนะคะ โอเค เดี๋ยวไปแต่งหน้ากันต่อเลยดีกว่านะคะทาแป้งกันแล้วเดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันเลยดีกว่า กับแต่งหน้าแบบลุคสไตล์เกาหลีนะคะ ใสๆเบาๆนะ อันดับแรกนัตตี้จะใช้อายแชโดว์นะคะ จาก Sivanna Color อันนี้จะเป็นเบอร์ศูนย์สองนะคะ จะเป็นแนวแบบว่าชมพูใสๆน่ารักนะคะ นี่เลย palette ของเขา สีค่อนข้างน่ารักมากๆเลย สีแรกนัตตี้จะใช้สีนี้นะคะ ลงให้ทั่วบริเวณเปลือกตานะคะ พอเราใช้สีขาวลงทั่วบริเวณเปลือกตาแล้วนะคะ ต่อไปจะมาใช้สีนี้เป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ ลงบริเวณครึ่งของเปลือกตาได้เลยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะนัตตี้จะใช้สีนี้เป็นสีน้ำตาลเข้มสุดนะคะ จะเน้นบริเวณหางตาให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ ใช้เป็นของเซต Pandora Box นะคะ จาก Beauty Buffet ใช้สีดำสีนี้ ซ้ำลงไปบริเวณหางตาอีกรอบหนึ่งค่ะ คลิปนี้นัตตี้ไม่ได้กรีดอายไลเนอร์นะคะ เพราะว่าเราใช้อายแชโดว์ค่อนข้างที่จะหนักแล้วนะคะ มาสคาร่าก็ยังคงใช้เป็นตัว Maybelline Locket Volume อยู่นะคะ ปัดได้เลยค่ะ เสร็จแล้วกับการปัดคิ้วให้สีอ่อนลงนะคะ ต่อไป มาปัดแก้มกันก่อนนะคะ ปัดแก้มวันนี้นัตตี้เลือกใช้เป็นของ ดับเบิลยู เซเว่น นะคะ ตัวนี้สีสวยมาก มีอยู่ เขาส่งมานัตตี้เล่นอยู่สี่สีด้วยกัน กับด้าน กับด้านกับหัวกับหางนะคะ นี่เลย สีสวยมากๆนะคะ วันนี้จะเลือกใช้เป็นสีชมพูละกัน สีนี้ ชื่อสีว่า Baby Pink ค่ะ สีน่ารักมากเลยนะคะ เขาก็จะมีเป็นแปรงเล็กๆอยู่ข้างในนี้ด้วย ก็ปัด แล้วก็มีกระจกตรงนี้ด้วยนะคะ ชื่อเราจะมาทาลิปสติกกันลิปสติกนะคะนัตตี้เลือกใช้เป็นของ ดับเบิลยู เซเว่น เหมือนกันนะคะ เนื้อดีมาก ได้ลองแล้วเนื้อค่อนข้างเนียนมากๆ ซึ่งเอาอยู่กับพี่นัตตี้เป็นคนที่จะปากแห้งแตกมากๆเลยนะคะ นี่เลยเขามีทั้งหมดหกสีด้วยกันนะคะ สีก็จะเป็นประมาณนี้สวยมากๆเลยนะ วันนี้จะเลือกใช้สองสีด้วยกันนะคะ ขอเป็นชมพูอ่อน ชมพูอ่อนตัวนี้ สีแบบนี้นะคะ อันนี้ชื่อสีอะไร Sugar Lips แล้วก็สีแดง สดเลย นี่สีแดงสดนะคะกับ Vampire Kiss สองสีนี้นะคะ จะทาสีชมพูลงไปก่อนให้ทั่วริมฝีปากค่ะทาสีชมพูเสร็จแล้วเรียบร้อย เราจะใช้สีแดงนะคะ Vampire Kiss นี้ทาบริเวณด้านในริมฝีปากนะคะแทนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แอบไปติดกิฟมาด้วย <laughs> เสร็จแล้วกับการ REVIEW แป้งดินน้ำมันตัวนี้นะคะ ver แปดแปด ให้ชมกัน รวมไปถึงการแต่งหน้าสไตล์นี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามันผ่องมาก ดูจากหน้านัตตี้มันค่อนข้างที่จะผ่องแล้วก็ดูเรียบเนียนมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะได้อยากจะใช้ก็สามารถไปสอบถามที่แบรนด์เขาได้เดี๋ยวตีขึ้นลิงก์ให้ แล้วก็รวมไปถึงด้านล่างของคลิป YouTube ของนัตตี้ด้วยละกันนะคะ กับแป้งตัวนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามรับชมนะคะคลิปนี้แล้วก็รวมไปถึงหลายๆคลิปนะคะ แล้วก็ทุกคลิปที่อยู่ในช่องของนัตตี้เลยที่ N U T T I S หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง นะคะ ไงก็ถ้ามีอะไรดีๆ มีอะไรมา REVIEW จะมาบอกกันอีกเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณที่รักกันด้วย ไปแล้วนะคะ เจอกันได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย